เดินไปหลังเลย
ก็บอกให้มึงยึดพื้น
เหี้ยเดินบนเกมอย่างนี้มึงเกมมา
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคัดออกเนี่ย
เงยหน้า เงยหน้าให้เห็นมองกู เดินนะ ไอ้สัตว์ ลูกเสือแม่งสำรองเดินเดียวมึงอีกไอ้เจ็ดแม่ เหี้ยแม่งเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ควาย ล่อเลย มึงคิดว่ากูมีเวลาพออ่ะ ฮะ เดินอย่างนี้อ่ะ ดู ใครเดินไม่เหมือน ไม่ต้องเดินม้วนหน้า ม้วนหน้าอย่างเดียว ไอ้เหี้ยเดินยิ่งดูนะ มองนะ แค่นี้มึงเดินไม่ได้ขาไม่ยก มือไม่ฟันเดินไอ้เหี้ยแม่งทำท่าทำทางเดี๋ยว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  เดี๋ยว ดูเจ้ เดินไม่เหมือนแม่งม้วนหน้าเดี๋ยวกูเห็นใครขี้เลสุดๆมึงม้วนหน้าพร้อมปืน ปืนสกปรกด้วย ดูนะ เนี่ย แค่นี้ชากไม่ได้